วันนี้ เราก็ได้มาทำกิจกรรม ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ โดยเจ้าภาพหลักก็เป็นทาง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบันนังสตานะครับ ก็ วันนี้ได้เชิญทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องผู้นำศาสนา คณะกรรมการหมู่บ้านและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมทั้ง น้องๆนักเรียนมาทำกิจกรรม ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ก็มีการปลูก สับปะรด กล้วย หมาก นะครับ แล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับ ริมถนนซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 10บ้านมาโมเจเกาะ นอกจากกิจกรรมที่เราทำตรงนี้นะครับ เราก็ยังมีกิจกรรมเรื่องการปลูกผักที่มัสยิดนะครับ มี ตะไคร้มีผักบุ้งมีพริก คิดว่ากิจกรรมวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหมู่บ้าน และก็จะได้ขยายผลในการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้นะไปสู่พื้นที่โซนกลุ่มบ้านอื่นๆ ในพื้นที่ของหมู่ที่ 10ตำบลบันนังสตานะครับ และโอกาสต่อไป ก็น่าจะต้องขยายไปยังหมู่บ้านอื่นๆด้วย
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่เราเรียกว่าเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริขององค์สมเด็จพระเทพนะครับในการขยายผลจากโครงการปลูกผักสวนครัวนะครับเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับชุมชนให้กับหมู่บ้านนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ขยายผลจากบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองก็สู่1หมู่บ้าน1ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ
วันนี้รวมตัวชาวบ้านให้ชาวบ้านและก็หน่วยงานทุกหน่วยงานมา ร่วมมือร่วมใจกันปลูกสับปะรดในหมู่บ้านไงเพื่อจะให้ชาวบ้านได้ขยายผล เอาพันธุ์นี้แหละที่เราปลูกนี้ได้ไปขยายที่บ้าน อันที่จริงเป้าหมายของเราจะทำ รั้วกินได้นี่ก็นำร่องดูก่อน ถ้าเข้าหมู่10นี้ต้องมี จุดเด่นไงเหมือนกับกล้วยหิน น่าจะปลูกริมทางนี่แหละของเรานี่หมู่10ประมาณ5 กิโลได้ พื้นที่ที่ของ ทางหลวงนี่แหละ เราจะทำให้ เป็นประโยชน์ไง พื้นที่ว่างจะเป็นทำให้เป็นประโยชน์ นี่แหละเป้าหมายหลักของเราแล้วก็ พืชผักมีนะผักนี้จะปลูกที่มัสยิด พอดีผักนี้จะปลูกที่มัสยิดแล้วก็ให้อาหารกลางวันถ้าได้ผลผลิตนี้ให้แก่ ตาดิกาทำอาหารกลางวันไง